เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ
天下創生、
อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ
常に我が心にある。
วันนี้เราอยู่กันใน Samkok fantasy นะครับ โอ้โหข่าวใหญ่เลยนะ สรุปคือตัว SP มาตั้งแต่วันแรกเลยนะ ไหนไหนเขาบอก Data Update ตัว SP ยังไม่มาไม่หรอ อันนี้มาเลยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดบางคนน่ะโดนดักครับ เปิดตอนเลเวลเจ็ดเนี่ยไปเปิดตู้เนี้ยหมีก็โดน แล้วหมีลองเล่นไปปรากฏว่า เฮ้ย เวลสิบห้าไม่มีจูล่งมาว่ะเปิดสมัคร
天下創生、
SP
常に我が心にある。
เพราะนั้นก็เลยขอขออนุญาตบอกวิธีการรีหาสำหรับผู้เล่นมาใหม่ starter ไงให้แบบออกมาแล้วพระเจ้าเลย พระเจ้าแบบร้องกรีดร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามผู้เล่นก่อนใส่โค้ดยังไงหมีลงโค้ดไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปผูก ไอ ดี ก่อนนะ เพราะว่ามันต้องไปใส่ผ่านเว็บ
すでに行ってしまった人々、
เกมนี้ต้องโค้ดใส่ผ่านเว็บอย่างเดียวนะครับ
思いを馳せる必要。
โค้ดมีอยู่ใต้คอมเมนต์เลย แต่ไม่ได้โค้ดชื่อลักกี้นะ เป็นโค้ดชื่อสามโค้ดนั่นแหละ เออเดี๋ยวตอบถามผู้เล่นก่อนที่ผู้เล่นติดนะครับ ตั้งชื่อยังไงให้ตั้งได้ครับ
我戻れ。
ผมกดยังไงก็ตั้งชื่อไม่ได้ตอนแรกตั้งชื่อไม่ได้ให้กดซ่อมแซมตรงขวาบนครับเพื่อนๆเห็นขวาบนบ้างตรงทางเข้ากดซ่อมแซมก่อนแล้วก็ตั้งชื่อเอาตอนแรกหมีก็เป็นนะครับ
今天下を定めてみせよ。
เปลี่ยนภาษาไทยได้นะครับ เพื่อนๆ เปลี่ยนภาษาไทยกดขวาบนอ่ากดตั้งค่านะครับ นี่เปลี่ยนภาษาครับ อย่างน้อยเกมเกมเกมนี้เขาก็ยอมรับเรานะ เออ ต้องยอมรับแหละเราซื้อเขามาใช่ไหม อ่ะต่อไปวิธีการรี ไอ ดี แล้วเอาจูล่ง SP แบบเริ่มมาแบบเมฟเมฟยังไง
私がみんなを守るわ。
จูล่ง SP ต้องมีตัวไหน อันนี้แหละคือคำถามที่ดีมากครับอ่ะเริ่มแรกมาให้เพื่อนๆเก็บเลเวลถึง
天下
สิบห้า เลยครับ มันจะเปิดโหมด แต่ว่าตอนแรกมันจะมีดักด้วยนะ มีดักก็คือเปิดเลเวลเจ็ดมันมันจะให้มามีแค่สองตู้นี้ใช่ป่ะ
天
ให้เรากดรับจดหมายตรงนี้ก่อนเลยครับ ถ้ารับจดหมายไม่ได้ทำยังไงใช่ไหมครับ ให้กดออกเข้าใหม่ กดออกเข้าใหม่ ของหมีก็เป็นหมีกดออกแล้วเข้าใหม่มันได้อ๋อเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเออไปเปิดตู้ครับ ให้เปิดให้เล่นยาวเลยก็คือผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยครับ ไปถึงบทที่เท่าไหร่เนี่ย บทที่สี่ มันจะประมาณเลเวลสิบห้า เสร็จแล้วมาทำไงต่อครับ ก็ไม่รอช้าครับ อยู่ดีพี่จูล่งมากูสะดุ้งเลยมายังไงวะ
天下創生、肝
เนี่ยครับ มันจะมีจูจูล่งตัวพิเศษตัวนี้ก็เก่งนะ
肝心の志と
แต่ว่าจะเปิดจริงๆได้ก็คือตั้งแต่เลเวลห้าสิบ
すなわち死あるの。
แต่หมีว่าแนะนำว่าชั่วโมงนี้เอานี่เลยครับไหนๆก็มีตัวนี้มาแล้ว
天下創生、常に我が心にある。
จูล่ง เอส พี combo ตัวไหนขงเบ้งเลยครับนี่
天下創生、常に。
たとえ敵
に千の策があろう。
เอ่อเรียกได้ว่าเป็นคู่บุญกันเลยนะสองคนนี้นะครับ
たやすく退けてみせましょう。
ขงเบ้งวางแผนจูล่งลบลบหน้านะสั่งอะไรมาได้อย่างนั้นก็คือเตียวจูล่งนั่นเองนะครับ
天下創生、常に我が心にある。
วิธีการเปิดก็คืออย่างที่หมีบอกพอเลยว่าสิบห้ามาตู้นี้เสร็จเนี่ยมันจะมีตู้ดักตรงนี้แต่ว่ามันจะให้เปิดตรงนี้สิบโลให้เพื่อนๆเปิดแค่สิบโลแต่ไม่ต้องเอาเพชรไปเปิดนะหมีทะลึ่งเอาเพชรไปเปิดตอนแรกไม่รู้ไงเก็บเพชรไว้ครับ ตรงนี้เปิดแนะนำให้โลที่ดีที่สุดก็คือควรจะออกเอ่อขงเบ้ง เอส เอส อาร์ แต่ว่าจริงๆขงเบ้ง เอส อาร์ มันจะมีแจกด้วยนะแต่ถ้าเปิดได้เลยมันก็เล่นได้เลยดีกว่าใช่ไหมรอตั้งเจ็ดวันเพราะนั้นโลที่ดีที่สุดก็คือเปิดตรงนี้ให้ได้ขงเบ้ง เอส เอส อาร์ แล้วเสร็จแล้วทำไงต่อครับเพชรไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะมากดตรงจูล่งเนี่ยเลยครับ
天下創生、
อ่ะเสร็จแล้วเราจะหาตั๋วเปิดจูล่ง
常に我が心にあり。
เอส พีจากไหนใช่ไหมครับมีการันตีไหม โอเคห้าสิบครั้งว่าอย่างนี้เดี๋ยวเติมเงินเลยก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆอ่ะเออ
天下創生、
นี่เพื่อนๆมานี่เลยครับนี่กดที่เพชรตรงนี้เลยครับเราซื้อตั๋วกิจกรรมได้เลยวันละยี่สิบครั้งสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็สามารถจูล่งห้าดาว
常に我が心にあり。
max ได้แต่ถ้าเติม max เลยก็ดีแต่มียังไม่แน่ใจมีกวนอู เอส พี หรือเปล่านะบอกไม่ได้ถ้ามีกวนอู เอส พี ควรไปลงกวนอู เอส พี มากกว่า แต่ตอนนี้ถ้ามาในในเวนี้เอาจูล่งมาก่อนครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีกวนอูก็เอากวนอูแล้วกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า
すでに行ってしまった人々思いを馳せる必要はない。
ถ้ามีกวนอูเดี๋ยวหมีว่าอีกทีแต่ตอนนี้เอาจูล่งก่อนเนี่ยแหละครับ เพราะนั้นเพชรเนี่ยเพื่อนๆเอามาลงตั๋ว เอส พี เลยครับแต่ว่ามันจะมีแจกจากกิจกรรมด้วยนะแจกจากกิจกรรมตรงไหนนะครับ
天下創生、常に我が心、天、天下創生、
เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ๋อกดนี้กดนี้กดนี้
常に我が心にあり。
นี่โอ้โหมันเท่ชิบหายเลยจูล่งเรา เอ่อ
天下創生。
ทดสอบตรงนี้เราเล่นไม่ไหวครับเพราะว่าตัวจูล่งตัวเดียวแบกไม่ไหวทีมเราต้องเก่งพอสมควรไม่งั้นไม่ไหวเลยครับตายอย่างเดียวตรงนี้เราก็ตัดไปเนาะแต่ว่ามันจะมีอยู่ตรงนึงที่เราได้ของครับก็คือนี่คำว่าเนื้อเรื่องนี่เพื่อนๆกดเข้ามาเล่นครับเห็นนะตรงนี้จะได้ตั๋วฟรีหนึ่ง
天天下創生、常に我が心にあり。
แต่ว่าอีกตั๋วนึงเนี่ยมันจะต้องรอวันต่อไปก็เลยไม่ได้เท่ากับว่าเราจะได้ตั๋วฟรีหนึ่งตั๋วถูกไหมครับต่อไปก็คือให้เพื่อนๆมาซื้อตั๋วตรงนี้เลยครับหมี
天下創生、
ผ่านเนื้อเรื่องมาหมีเลยได้ห้าร้อยก็เลยเปิดได้อีกตั๋วหนึ่งแต่ว่าตอนแรกหมีเอาเพชรเนี่ยไปเปิดตู้ไงหมีไม่รู้ว่ามันมีตอนแรกอ่านแผ่นมาเขาก็บอกอยู่ว่ายังไม่มียังไม่มีใช่ไหมอันนี้มันมายังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
常に我が心にあり。
เพราะอย่างที่บอกครับเก็บเพชรเราไปถลุงจูล่งหนักๆเลย วันละยี่สิบครั้งถ้าเพื่อนๆโชคดีออกก็สบายเลยเอาจูล่งแบกจบเรียบร้อยครับ
すでに思いを馳せる。
เอ่อ กดที่เผลอเลยละกันกดที่เผลอเลยกดเข้าไปโอ้โหมาเป็นสีฟ้าจบแล้ว วิธีเรียไอดีเอ้ยเฮ้ยมาเป็นมังกรว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เนี่ยมันออกมาเป็นสีลุงไม่ใช่เหรอโอ้โห แถวบ้านเรียกขี้แตกครับอีกทีหนึ่งซะหน่อยตอกย้ำความรู้สึกเออ แถวบ้านเรียกแตกครับ
天下創生、
อุ้ยได้เพชรคืนด้วยเหรอดีว่ะ
常に我が心にあり。
วิธีเรียไอดีไอดีคือหมี อ่าสำหรับการวิธีเรียไอดีหมีลองมาแล้วครับก็คือหนึ่งอีเมลต่อหนึ่ง ไอ ดี ก็คือกดออกมาตรงหน้า login ครับก็ใส่เมลหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเมลก็เข้าไปเล่นไม่ได้เสร็จก็เมลไปเรื่อยๆสมัครไปเรื่อยๆครับอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลแบบง่ายๆเลยก็คือให้ลบเกมครับลบเกมแล้วก็ download เกมแล้วเข้ามาใหม่แค่นี้เองจบแล้ว ในมือถือมันจะมีอยู่แค่สองวิธีนะครับหมีพยายามลองหาวิธีลบนะ แต่ถ้าเกิดใครมีวิธีลบ ไอ ดี ก็บอกได้แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือไปโคลนคอม ไปทำในโปรแกรมแล้วก็โคลนคอมเรื่อยๆมาแล้วก็ขอให้คนเปิดได้จูล่งกันทุกคน
我へ戻れよ。
แล้วก็ถ้าเปิดตู้ตรงนี้ก็แนะนำให้ออกเออจูกัดเหลียงขงเบ้งครับ
天
คนนี้นะตัวนี้นะ
天天下
เดี๋ยวไปดูขงเบ้งตัวอื่นต้องตัวนี้นะครับ
たとえ敵に千の策があろう
มันจะมีค่าประสาน combo
たやすく退けてみせましょう。
แต่จริงๆคือ ถ้าเกิดสมมุติจะไม่ใช้ท่าประสานระหว่างขงเบ้งกับจูล่งก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะเป็นในส่วนอย่างนี้ก็ได้นี่
天
เอาขงเบ้งไปคู่กับไอ้นี่ก็ได้ครับ
天
ไอ้ชื่ออะไรนะ เออหัวเจ๋งหัวหัวหัวเจ๋งหัวเจ๋ง
天天
เพราะว่าปกติขงเบ้งเขาจะเอาไปลงสนามมากกว่า
常に我が
เพราะว่าขงเบ้งเอส
たとえ敵に千の策があろうとも、
อาร์ตัวนี้โคตรเก่งมีใช้คำว่าโคตรเก่งเลยนะแบกสุดๆ
たやすく退けてみせましょう。
ก็เอาไปลงสนามดีกว่าแล้วก็ใช้หัวเจ๊ง แต่หัวเจ๊งมันเปิดง่ายอยู่แล้วแหละ มันไม่มีปัญหาหรอกครับ ปัญหาคือจะเปิดจูล่งได้หรือเปล่า
天
อ่ะจบเรียบร้อยครับก็ขอให้คนอย่าพึ่งไป
常に我が心。
มีเห็นตอนนี้คนเลยว่าเจ็ดแม่งลบไอเดียชิบหายเลย อย่าพึ่งใจเย็นๆ มาลบสิบห้าของดีอยู่ที่นี่ ของดีเมืองทนเลยเนี่ย เนี่ยเมืองนนท์เลยนะ ต้องเลยว่าสิบห้า แล้วก็เปิดครับ น่าจะได้ประมาณ ถ้าเกิดไม่เอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะ น่าจะเปิดได้ห้า roll
すでに行ってしまう。
ก็ขอให้เปิดห้า roll ให้ได้เตียวจูลงแล้วกัน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้
思いを馳せる必要。
ไอดีแพงก็เปิดตรงนี้สิบ roll ให้มันออกขงเบ้งด้วยเรียบร้อยเลยพระเจ้า ไอ ดี แพงแน่นอนสองตัวนี้รับประกัน
天下創生、
ส่วนจะมีกวนอูหรือเปล่า อันนี้บอกไม่ได้
常に我が心に。
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตู้ limited เนี่ยมันจะต้องมาเป็นตัวเดียวก่อนถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซฟนอกมันจะมีตู้เปิด เอส พี เป็นเติมเงินเลย แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้จูล่งไปก่อนดีกว่าครับ จูล่งบกบกขงเบ้งนี่ end game เลยสบายๆ แล้วก็ไปรอเปิดกวนอูกับเตียวหุยจบเลย
すでに行ってしまった人々に
จบ
思いを馳せる必要。
อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับหูแต่เกมแม่งรีบว่ะ เอา เอส พี มาแล้ววันแรกอ่ะ เออ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ